วิชาชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ หลังจากที่หลวงปู่ค้นพบวิชาธรรมกายแล้ว ท่านก็มุ่งทำวิชาปราบมารหรือวัตตะ เพื่อเอาชนะการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ท่านเอาชนะการเจ็บ ก็คือการทำวิชาแก้โรค ซึ่งการทำวิชาแก้โรคของหลวงปู่ท่านจะทำอยู่สองอย่าง คือรื้อผังใหญ่ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหมดเกิดโรคภัยไข้เจ็บ กับรื้อผังย่อยของคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วมาขอให้ท่านช่วย และเมื่อหลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคไปได้ระดับหนึ่ง ท่านก็คิดจะค้นคว้าวิชาชุบชีวิต เพื่อเอาชนะการตาย คือทำคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ อย่างตอนที่โยมแม่ของหลวงปู่เสียชีวิต ท่านก็ได้ค้นคว้าวิชาชุบชีวิตโยมแม่ ซึ่งหลวงปู่ท่านสั่งพวกทำวิชาว่า ธาตุตายแล้ว ให้เอาธาตุเป็นใส่เข้าไป แล้วไปตามกายละเอียดที่ไปแล้ว เอากลับมาใส่ให้ติดทีเดียว แล้วก็ปรับธาตุในตัวทำให้อวัยวะทุกส่วนมันเป็นขึ้นมาใหม่ เชื่อมหัวต่อกายทิพย์กับกายมนุษย์หยาบให้มันติดกันทำให้อวัยวะทุกส่วนมันเป็นขึ้นมาใหม่ แล้วไปทูลพระพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานให้ท่านมาช่วย แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานก็ตรัสว่ากิ่งไม้มันแห้งมันหล่นแล้วจะเอาขึ้นไปติดอีก มันไม่เป็นหรอก ซึ่งผลปรากฏว่า แม้ร่างของโยมแม่ที่ตายไปแล้วยังลุกขึ้นมาเดินเหินเหมือนมนุษย์ปกติไม่ได้ แต่วิชาท่านก็ก้าวหน้าไปถึงระดับที่ว่า ท่านสามารถทำให้ร่างคนที่ตายไปแล้ว มีเลือดฝาด มีเหงื่อออก นิ้วกระดิก และเนื้อตัวขยับได้บ้าง ซึ่งจริงๆ หลวงปู่ท่านอยากจะให้ฟื้นขึ้นมากระโดดโลดเต้นได้ แต่เนื่องจากวิชายังไปไม่ถึงขั้นนั้น หลวงปู่จึงพูดว่า ก็ลองดูละวะ คือแม้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่แม้การชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมาจะยังทำไม่สำเร็จ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกและจักรวาลทีเดียว เพราะยังไม่เคยมีหมอมนุษย์หรืออมนุษย์คนใดเลย ที่ทำให้คนที่ตายไปแล้ว สามารถกระดุกกระดิกถึงขั้นมีเลือดฝาดขึ้นมาใหม่ได้ ในสภาพที่เป็นมนุษย์ แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อ ท่านยังคงให้เก็บร่างโยมแม่ท่านไว้ เพื่อค้นวิชาต่อไปเรื่อยๆ แต่ต่อมาภายหลังหลวงปู่ท่านอาพาธอีกทั้งรู้เวลามรณภาพของตัวเอง สุดท้ายท่านจึงตัดสินใจเผาร่างโยมแม่ของท่าน ในปีพุทธศักราช 2500 เรื่องที่ 14 ตามเทวดามาเป็นลูก สามีภรรยาคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วไม่มีลูก แต่อยากมีลูกไว้สืบสกุลมาก ก็จะพากันมากราบขอพึ่งบารมีหลวงปู่ ซึ่งท่านก็จะถามก่อนว่า จะเอาลูกแบบไหน คือหลวงปู่จะพูดว่า ถ้าเป็นบัณฑิตนักปราชญ์มาเกิดนี่มันเลี้ยงยากนะ เพราะมันช่างซักช่างถามอยากรู้อะไรไปหมด คือจะต้องคอยตอบมันว่าทำไม ทำไม แต่ถ้าเป็นลูกเศรษฐีมาเกิดจะเลี้ยงง่ายหน่อย เพราะอุดมสมบูรณ์ ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา จากนั้นหลวงปู่ท่านก็เข้าโรงงานทำวิชา สั่งพวกที่อยู่เวรในวันนั้น อย่างในครั้งที่หลวงปู่ท่านสั่งงานคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงว่า ลูกจันทร์มึงไปดูเถิดว่าเทวดาบนชั้นดาวดึงส์นั่นน่ะ ที่เขาจุติ ไปดูซิ คือหลวงปู่ท่านให้คุณยายไปตรวจดูกำลังบุญของว่าที่พ่อแม่คู่นั้น ว่ามีกำลังบุญแค่ไหน เหมาะสมกับลูกที่จะมาเกิดจากสวรรค์ชั้นไหน สมมติว่าพ่อแม่มีกำลังบุญ ที่จะได้ลูกที่มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คุณยายท่านก็จะไปค้นดูเทวดาที่กำลังหมดบุญ และใกล้จุติจากสวรรค์ชั้นนี้ จากนั้นก็ตรวจดูกำลังบุญของเทวดาตนนั้น ว่าพอเหมาะพอสมกับพ่อแม่ที่จะให้มาเกิดหรือไม่ ซึ่งถ้าเหมาะสมกันดี ท่านก็จะบอกกับเทวดาตนนั้น และก็พาเทวดาตนนั้นมาเลย แล้วคุณยายก็จะคุมบุญจนกระทั่งถึงจังหวะที่เทวดาตนนั้นเข้าสู่ช่องจมูกของบิดา จากนั้นก็เป็นอันว่าหมดหน้าที่ เพราะหลังจากนั้นกายละเอียดจะเคลื่อนไปตามฐานต่างๆ เพื่อเข้าช่องจมูกของมารดา ซึ่งเขาจะถ่ายทอดกันเอง ให้ไปศึกษาเรื่องหลักการไปเกิดมาเกิดจะเข้าใจมากขึ้น เรื่องที่ 15 สยบกองทัพหนูทำลายนาข้าว ในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ มีเศรษฐีตระกูลหนึ่ง ชื่อตระกูลรุ่งแสง เป็นเจ้าของที่นาแถวบางนากรุงเทพ ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากกองทัพหนู ได้แห่กันมากัดกินข้าวในนาจนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก รวมทั้งเกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่นาแถวนั้น ก็ได้รับความเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า จนทำให้ต่างคนต่างกำจัดหนู ฆ่าหนู ด้วยวิธีการต่างๆนานา แต่ยิ่งฆ่าก็เหมือนยิ่งยุ คือผืนนาไหนที่มีคนทำร้ายหนูมาก หนูมันก็ยิ่งยกพวกมารุมกินข้าวจนหมดแบบไม่เหลือเลย ด้วยเหตุนี้เอง เศรษฐีตระกูลรุ่งแสงผู้นี้ จึงมากราบเรียนปรึกษาหลวงปู่ เพราะไม่มีปัญญาจะจัดการกับหนูแล้ว ซึ่งท่านก็บอกกลับไปว่า เอ็งอย่าไปฆ่าหนูนะ แต่ให้เอ็งไปยืนอยู่ที่คันนา แล้วจุดธูปพูดกับมันดีๆว่า ให้แบ่งกันกิน แล้วก็เหลือไว้บ้าง อย่ากินหมด จะได้เอาไว้เลี้ยงพระบ้าง เอาไว้ทำบุญบ้าง เอาไว้เลี้ยงชีวิตบ้าง แล้วก็เอาธูปปักไว้ตรงนั้น จากนั้นหลวงปู่ท่านก็เข้าไปสั่งงานในโรงงานทำวิชาว่า ให้ไปตามหัวหน้าหนู แล้วสั่งหัวหน้าหนูให้กระจายข่าวออกไปถึงบรรดาลูกน้องหนูด้วยกันว่า ที่นาของตระกูลรุ่งแสง ให้กินแค่นิดหน่อยก็พอ อย่าไปทำลายนาข้าวของเขา ให้เหลือไว้ให้เจ้าของเขาทำบุญ และเอาไว้ขายเลี้ยงชีพบ้าง นับจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดสุดๆเกิดขึ้นจริงๆ เพราะนาข้าวแถวย่านบางนาทั้งหมด โดนกองทัพหนูบุกทำลายกัดกินข้าวจนเหี้ยนเตียนแทบไม่เหลือเลย ยกเว้นนาข้าวของเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงที่โดนกองทัพหนูกัดกินไปแค่หนึ่งงานเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ปีนั้นเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงคนนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจากนาข้าวส่วนที่ไม่ถูกหนูกินได้มาก และกลายเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ ที่มีข้าวขายเป็นจำนวนมากอยู่เจ้าเดียวในช่วงนั้น จนทำให้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยขึ้นไปอีก และเศรษฐีตระกูลรุ่งแสงคนนี้ ก็ได้มาทำบุญเลี้ยงพระที่วัดปากน้ำและเป็นอุปถากคนสำคัญคนหนึ่ง ของหลวงปู่วัดปากน้ำในสมัยนั้น 16. แก้ฝนแล้ง แก้น้ำท่วม สมัยก่อนผู้ที่ใกล้ชิดหลวงปู่จะได้ยินเรื่องการเกณฑ์ฝนช่วยภัยแล้ง หรือเก็บฝนแยกแผ่นดินช่วยน้ำท่วมจนเป็นเรื่องปกติ เพราะหลวงปู่ท่านจะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายจำนวนเรือนร้อย ที่มีทั้งพระ เณร แม่ชี ให้ช่วยกันทำวิชาปราบมารและแก้ไขทุกภัยมนุษย์ตลอด 24 ชั่วโมงอย่างตลอดต่อเนื่อง ที่สำคัญ พวกชาวไร่ชาวนาที่เคารพรักและศรัทธาหลวงปู่จะรู้กันดีว่า ถ้าประสบปัญหาเดือดร้อนเกี่ยวกับภัยธรรมชาติต่างๆนานา เช่นฝนตกน้ำท่วม หรือฝนแล้งจนชาวนาชาวไร่ทำการเพาะปลูกกันไม่ได้ ก็จะพากันมาจากต่างจังหวัด เพื่อมากราบขอบารมีหลวงปู่ทำนองว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ฝนไม่ตกทางโน้นไม่ตกทางนี้ซึ่งหลวงปู่ก็จะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายในโรงงานช่วยกันผลิตฝนแท้คือเกณฑ์ฝนมาแล้วทำให้ฝนตก ถ้าช่วงไหนฝนตกชุกมากจนน้ำท่วมก็จะมีคนมากราบขอบารมีท่านทำนองว่าหลวงพ่อเจ้าคะ น้ำท่วมทางโน้นทางนี้ ในกรณีแบบนี้ท่านจะสั่งพวกที่ได้ธรรมกายว่า ให้ช่วยกันเก็บฝน โดยใช้วิชาธรรมกายแยกแผ่นดินเพื่อให้น้ำซึมลงไปใต้ดินแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำให้แยกขนาดมโหฬารจนเกิดอันตรายแก่ผู้คนแต่แยกพอให้น้ำซึมลงไปได้เท่านั้นซึ่งดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่วิชาธรรมกายทำได้จริงเพราะหลวงปู่ท่านจะไปเกณฑ์นาคยักษ์คนธรรพ์เทวดาอะไรต่างๆให้มาช่วยกันซึ่งยักษ์เขาก็แยกแผ่นดินแบบยักษ์คนธรรพ์เขาก็มีวิธีแบบคนธรรพ์ซึ่งดูแล้วเหมือนเรื่องเหลือวิสัยแต่พวกที่ทำวิชาเขาจะทำกันได้แล้วท้ายที่สุดน้ำก็จะลดลงเร็วกว่าปกติและลงไปเรื่อยๆอย่างน่าอัศจรรย์